สวัสดีครับวันนี้เป็นวันที่ 4 ของการเดินทาง วันนี้เราจะพาไปเที่ยวโมจิโกะนะครับ โดยเดินทางจาก สถานีรถไฟโคคุระไปไม่นานนะประมาณ 15 นาทีก็ถึง แต่บรรยากาศ นั้นจะต่างจากโคคุระโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ เพราะว่า โมจิโกะ จะเป็นเมืองที่มีท่าเรือแล้วก็สามารถนั่งเรือจากโมจิโกะ ประมาณ 10 นาทีถึง 15 นาทีไปที่ตลาดปลาคาราโตะได้ เพื่อไปลิ้มชิมอาหารทะเลอันสดๆ แสนอร่อยนะครับ เช้านี้เราทานข้าวที่ โรงแรมโตโยโกอินโคคุระนะครับ ซึ่งทำเลดีมากอยู่ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นเลย ทั้งคืนไม่ต้องหลับต้องนอนมากินข้าวกัน มาหาอะไรกินกันตลอด
สิ่งที่ภรรยาของผมทำตอนนี้ก็เรียกว่าการ
เช้านี้ ก็เราวางแผนจะลองไปเดินดู
เดินย่างสามขุม อยู่ใน
ตลาดเช้าที่เมืองโคคุระนะฮะชื่อตลาดแทงก้า
local ของญี่ปุ่น
อิชิบะนะครับ อันนี้ก็คือระหว่างทางที่เราเดินไปนะครับ เดินไปเรื่อยๆ เราเจอเคคายี่ห้อซูซูกินะ2คัน ดูน่ารักปุ๊กปิ๊กนะครับ แฟนผมก็เลยขอถ่ายรูปซะหน่อย ถ้าเอามาใช้เมืองไทยน่าจะสนุก อันนี้คือป้ายแสดงความยินดีนะครับ ในการเปิดกิจการใหม่ เที่ยวชม ชิมและช้อปปิ้ง ที่ตลาดเช้า ขอเชิญทัศนาได้เลยครับ
เธอยังคงก้าวเดินต่อไป เธอเป็นสาวชนบท ฉะนั้นเธอต้องการ ที่จะไปเดินดูตลาดเช้า ในเมืองโคคุระว่า มีอะไรขายบ้าง เล็กซัสงามหยดเลยเพื่อนๆ ในญี่ปุ่น โอ้อย่างสวยฮะ เล็กซัสอย่างงามด้วยล่ะ งามด้วยล่ะอ๋อ
มีทั้งซูชิ ผักและผลไม้ราคาไม่แพงนะครับ น่าสนใจ ผลไม้สดๆ เช่นลูกพลับแอปเปิ้ล อร่อยมากเราก็ซื้อติดไม้ติดมือไปกินระหว่างทาง
ของมาขายนี่บ้านๆจริงๆเลย ราคาโอเคเลย พาเธอมาจ่ายตลาด เธอจะได้อะไรไปกินเนาะ ซุกินี่ไหมเนี่ย ต้นไม้ดอกไม้เขานี่สวยมากเลยนะอยาก เก็บ อยากซื้อ เอาไปปลูกที่เมืองไทยจะ
เดินต่อไปเรื่อยๆก็จะเจอเป็นตลาดสมัยใหม่แล้วครับเป็น modern แล้วแต่งธีมฮัลโลวีนนะครับ
ตลาดเขา
เพราะวันที่ 30 31 ตุลาเนี่ยใกล้เข้ามาแล้ว ก็จะมี ของขายอันนี้เป็นเสื้อผ้า local brand นะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็มีพวกมัตสึโมโตะคิโยชิ ร้านสะดวกซื้อต่างๆ เราก็เดินช้อปปิ้งกันเพลินเลยครับ ดองกี้ก็ยังมีเลย
มีดองกี้ด้วยเลย ตลาดแพงก้า ที่โคคุระ แต่งธีมร้านเป็นเทศกาลฮัลโลวีนให้เข้ากับฮัลโลวีนเลย น่าเข้า ของราคาไม่แพง
ตอนเย็นเราก็เสียเงิน <laughs> ซื้อของโดยใช้ tax free ที่นี่นะครับ ได้ไปเยอะเลยครับ คือคุณจะต้องซื้อมากกว่า 5,000 เยนขึ้นไป แล้วก็ โชว์พาสปอร์ต ก็จะได้ส่วนลดไม่ต้องเสีย VAT นะครับ ของซื้อไปแล้วห้ามเปิดกินและใช้ในญี่ปุ่นนะครับ ถึงเมืองไทยค่อยเปิดกินเปิดใช้ก็ไม่สาย อันนี้เราเจอร้านราเมงที่มีคนมาต่อคิวเยอะมาก น่าจะอร่อยนะครับ ร้านนี้ จำชื่อร้านไว้นะครับ พอดีเราแวบๆเห็น ปราสาทโคคุระ มาแต่ไกล เราก็เลยไปถ่ายรูปกันหน้าปราสาทนะครับ สวยงามนะครับ แต่เราไม่ได้เข้าไปข้างใน เพราะเวลาไม่มี เดี๋ยวเราจะต้อง เดินทางไปที่สถานีรถไฟโคคุระ เพื่อเดินทางไปเที่ยวโมจิโกะต่อนะครับ ถึงแล้วครับโมจิโกะ สภาพภายในสถานีรถไฟโมจิโกะเป็นแบบเรโทรคือย้อนยุคนะครับ สวยมากแล้วก็สะอาด น่าถ่ายรูปไปทุกจุดเลยนะครับ ส่วนรถไฟที่มาที่โมจิโกะเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น local train นะครับ มีทั้งขบวนเก่าขบวนใหม่แต่ทุกขบวนเนี่ยคลาสสิกแล้วก็สวยงามทั้งนั้น น่าถ่ายรูปจริงๆ ส่วนภูมิทัศน์สถาปัตยกรรมภายใน เป็นโทนธีมสีดำน้ำตาลนะครับ เพิ่มความหรูหราและก็คลาสสิก อมตะนิรันดร์กาลนะครับ แฟนผมก็ถ่ายรูปซะเพลินไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ออกมานอกหน้าสถานีรถไฟ เพื่อถ่ายรูปกับตึกหน้าสถานีรถไฟอีกนะครับ อันนี้ก็ เป็นสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรป เป็นโมจิโกะเรโทรนะครับ หลังจากนั้นเราเดินออกไปฝั่งซ้าย เดินตรงไปเรื่อยๆ ก็จะไปเจอท่าเรือนะครับ เจอเรือหลายลำเลย เรือลำนี้ ใช้พลังงานไฮโดรเจนขับเคลื่อน ที่เห็นอยู่ไกลๆคือสะพานบลูวิงนะครับ อันนี้เขายังไม่เชื่อมสะพานกันมานะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยสะพานจะเชื่อมต่อกันแล้วก็เดินไปอีกฝั่งหนึ่งได้นะครับ
石川地区には関門海峡の自然や歴史を楽しみながら体験し学べる関門海峡ミュージアムなどがございます。また、門司港。
เขาเชื่อมสะพานกันลงมาแล้วนะครับ ก็สามารถเดินข้ามไปอีกฝั่งได้แล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังซึมซับกับบรรยากาศของอาคารยุโรปสไตล์โมจิโกะเรโทรนะครับ ที่เห็นเป็นตึกสีแดงนะเป็นสไตล์ยุโรปทั้งหมดเนี่ยสวยงามทั้งนั้นเลยนะครับ
ตอนนี้เราเดินมายืนอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ศิลปะอิเดมิสึแล้วนะครับ ก็มีการบูรณะบางส่วนแต่ว่าสามารถเข้าไปชมแกลเลอรี่ข้างในได้นะครับ สวยงามนะครับ สไตล์ยุโรปทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นใบเมเปิล นะครับ ซึ่งตอนนี้ ออกโทนสีเนี่ย เริ่มจะเปลี่ยนสีจากเขียว เป็นเหลือง แต่ยังไม่เข้าสู่สีแดงนะครับ เพราะว่า คิวชู โมจิโกะอยู่ในคิวชูแล้วก็อยู่ในทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มันจะ ใบไม้เปลี่ยนสีช้ากว่าทางโซนซัปโปโรซึ่งซัปโปโรตอนนี้ใบไม้เปลี่ยนเป็นเหลืองและแดงแล้วนะครับ ตอนนี้สะพานลอยบลูวิงโมจิโกะ ก็ ถูกหย่อนลงมาแล้วนะครับเพื่อให้เชื่อมติดต่อทางเดินกันได้นะ เราก็เดินไปดู และไปถ่ายภาพรวมทั้งซึมซับบรรยากาศความงดงามรอบๆข้างครับ สะพานลอยบลูวิงโมจิโกะ ได้เชื่อม ทางเดินถึงกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ไปเดินเล่นอยู่บนสะพานลอย อันนี้เป็นท่าขึ้นเรือนะ ขึ้นเรือจากท่าเรือของโมจิโกะไป คาราโตะ Fish Market ตลาดปลานี่ปิดตอนบ่าย 3นะ ต้อง ขึ้นก่อนเวลา ต้องไปก่อนเวลา ค่าเรือจากท่าเรือโมจิโกะไป คาราโตะ Fish Market เป็นเงินสดนะ ขาละ 400 เยน ขายเที่ยวเดียว ขึ้นทีละเที่ยวไม่ขาย round trip ค่าเรือคือ 400 เยน ขายแค่1ขา คือขาไปขาเดียวเท่านั้น ส่วนขากลับ ต้องไปซื้อ จากตลาดปลาคาราโตะ ตรงท่าฝั่งตลาดปลาคาราโตะ กลับมาอีก 400 เยนคืนครับ และเป็น cash only นะครับ ใช้บัตร IC อะไรจ่ายไม่ได้ ต้องจ่ายเงินสดเท่านั้น ล่องเรือกันครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ไปถึงตลาดปลาคาราโตะเนี่ย ใช้เวลา 15 นาทีเท่านั้นนะครับ
เข้ากล้องหน่อย
อันนี้บนเรือนะ ที่เรา กำลังจะ ไปตลาดปลาคาราโตะนะ ที่ต้องนั่งเรือไปจากท่าเรือโมจิโกะอยู่
航海に努めており、行動してください。非常の際に着用する救命胴衣は、お客様の座席の下に備えております。救命胴衣の取り出し方法および着用方法は、船内に掲示しており
ถึงแล้วครับตลาดปลาคาราโตะนะ เราก็พากันเดินเล่นเดินชมทิวทัศน์ต่างๆ แล้วก็ ไปถึงตลาดปลาเนี่ยปรากฏว่าปิดซะแล้วนะครับนะ แต่ว่าร้านที่อยู่รอบๆข้างตลาดปลาก็ยังเปิดอยู่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะแวะเข้าไปกินร้านอาหารทะเลที่น่าสนใจนะครับ เรากำลังเดินเข้าไปถึงคาราโตะ Fish Market ต้องรีบแล้วครับ เพราะปิด บ่าย 3
ไข่ดำตัวเล็ก
นี่นะทะเลนะ ทะเลอยู่ด้านหลัง
ไฮไลท์ที่เด่นๆของอาหารในแถบนี้ก็คือปลาปักเป้าครับ ส่วนใหญ่มักจะเอามาทำซาชิมินะครับนะ ซาชิมิเนี่ยเห็นไหมฮะที่เขาทำเป็นจานๆเนี่ยนั่นคือแล่เนื้อปักเป้าแล่เนื้อปลาปักเป้าออกมา อันนี้เป็นร้านซูชินะครับ มีคนไปกินเยอะนะ ร้านนี้น่าจะอร่อย แต่เราเดินไปเดินมาก็มาหยุดตรงร้านนี้นะครับก็เห็นคนเข้าไปนั่งกินอยู่หลายคน แล้วก็เมนูดูน่าสนใจ ขอบอกเลยว่าอุด้งร้านนี้อร่อยมาก น้ำซุปหอมหวานอร่อย แล้วก็ปลาที่เอามาทอดก็ฟูนุ่มนะครับ อร่อยมากนะ อร่อยหมดนะครับ 3 จาน ทั้งไข่เซนด้งก็อร่อยนะ ข้าวหน้าปลาไหลทะเลย่างก็อร่อยครับ พวกเราก็ต่างดื่มด่ำกับ รสชาติของอาหารแสนอร่อยนะครับ ราคาไม่แรงนะครับร้านนี้ ก็ราคาทั่วๆไปครับ ไม่ได้คิดบวกเพิ่มมาก แล้วก็ วัตถุดิบเนี่ยสดใหม่นะครับนะไข่ปลาพวกอิคุระเนี่ยก็อร่อยนะ
ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับ
เรากลับมาขึ้นฝั่ง ที่โมจิโกะคืนนะฮะนั่งเรือกลับมาแล้วก็ กลับมาเดินดูอาคาร สถาปัตยกรรมสไตล์เรโทรของโมจิโกะ สไตล์ตะวันตก อันนี้เป็นบ้านซามูไรนะ ที่ยังคงอยู่ เราก็มาถ่ายรูปเล่น เดินเล่นชิลๆครับบรรยากาศดีมาก เดินถ่ายกับน้ำพุหน้าสถานี มีความสุขแล้วแค่นี้ก็โอเค ส่วนคนที่มาด้วยนี่เขาเล่นแต่น้ำพุ เราเดินกลับมายังสถานีรถไฟโมจิโกะเพื่อมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน้าสถานีนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นสไตล์ย้อนยุค หลังจากนั้นเรากลับมาที่สถานีโคคุระแล้วก็นั่งรถไฟชินคันเซ็นขบวนโคดามะมาลงที่สถานีฮากาตะแล้วก็มาพักอยู่ที่โตโยโกอิน ฮากาตะเอกิมินามิ จากโรงแรมเพื่อมากินอาหารเย็นร้านโวกนะครับ ร้านนี้อร่อยนะครับ แล้วก็น่าสนใจเพราะว่า เราแค่จ่ายค่าอาหาร main dish ก็คือสเต็กที่เราสั่งเลือกแค่นั้นเองนะครับ ส่วนอย่างอื่นพวกสลัดพวกซุปพวกขนมปังทำเอง หรือว่า น้ำดื่มและของหวานเนี่ยฟรีนะครับ